สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร พบกันอีกแล้วนะครับ ครั้งนี้ให้ชื่อเรื่องว่ารับใช้ด้วยความถ่อมใจนะครับ คือความรอดเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยไม่มีใครมีโอกาสมากกว่าใคร ในสายพระเนตรของพระเจ้าทุกคนต้องถ่อมใจ โดยรับพระคุณความรักของพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์พระโลหิตของพระเจ้าเท่านั้น การรับใช้ก็เหมือนกันกับความรอด ก็คือว่าการรับใช้จำเป็นต้องถ่อมใจเชื่อฟัง โดยไม่มีเป้าหมายเพื่อตนเองแต่เป้าหมายนั้นเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า และก็ไม่ได้เปิดช่องเพื่อทำเพื่อตัวเองหรือยกชูตนเองด้วย บางครั้งนะฮะเรามุ่งที่จะหาเป้าหมายของเราหรือวัตถุประสงค์ของเราที่จะรับใช้พระเจ้า อาจเป็นไปได้จะทำให้เราหมายถึงว่าเราไปคิดถึงตัวเองเป็นหลักมากกว่าจะคิดถึงพระเจ้าจะได้รับเกียรติผ่านชีวิตของเราก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แม้บางครั้งเรารับใช้งานของพระเจ้าเนี่ยและพระเจ้าก็ส่งเสริมเราแล้วมันก็เกิดผลด้วย การรับใช้เช่นนี้เป็นไปได้บางครั้งเราอาจจะแย่งเกียรติจากพระเจ้า ก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็ควรระมัดระวังจะต้องไม่ให้เป็นแรงจูงใจของเราในการรับใช้นะครับ เพราะฟิลิปปีบทที่2ข้อ3ถึงข้อ4บอกว่า อย่าให้เราทำสิ่งใดที่เป็นการชิงดีหรือถือดี แต่ให้เรามีใจถ่อมนะถือว่าคนอื่นดีกว่าตนนะฮะการรับใช้พระเจ้าเนี่ยคือมองคนอื่นไม่ได้มองตัวเรานะครับ และอย่าให้ต่างคนต่างที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน แต่ให้เห็นแก่ประโยชน์กับคนอื่นๆด้วย นี่คือหัวใจแรงจูงใจ เพราะว่าการรับใช้พระเจ้าคือรับใช้ผู้อื่น ให้เกียรติพระเจ้าคือให้เกียรติผู้อื่นนะฮะความหมายเป็นแบบนั้น วิญญาณที่ถ่อมใจจะไม่เขาเรียกว่าจะไม่มองหาประโยชน์เพื่อตนเอง แต่จะคิดถึงคนอื่นเสมอ นี่คือท่าทีของพระเยซูคริสต์ที่มาบนโลกนี้ที่เราเห็นนะครับ คือพระองค์เชื่อฟังพระบิดา และไม่ได้เคยเห็นแก่ตัวทำทุกอย่างที่พระบิดาสั่งแล้วก็เพื่อให้คนทั้งปวงได้รับความรอดนะครับนั่นคือความหมาย ฉะนั้นการรับใช้ด้วยความถ่อมใจเนี่ยเป็นการที่เขาว่าเป็นแรงจูงใจที่ถูกต้องก็คือ ยินดีทำทุกอย่างเพื่อให้พระเจ้าได้รับเกียรติผ่านดูแลคนอื่นด้วยความยินดีนะความหมายเป็นแบบนั้นนะครับ แม้ดูเหมือนว่าการรับใช้ที่เราทำไม่มีเสียงสรรเสริญหรือการขอบพระคุณ แต่อย่าลืมพระเจ้าทรงรับรู้ผ่านการรับใช้ของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นให้ท่าทีของเราที่ถูกต้องคือถ่อมใจรับใช้ผู้คนให้คนได้รับพระพรและพระเกียรตินั้นเป็นแด่พระเจ้าหนุนน้ำใจพี่น้องให้รับใช้ด้วยท่าทีที่ถูกต้องคือการถ่อมใจนะครับ สวัสดีครับ